มาจับมัน ไปยัง
ถ่ายแล้ว
โอ้น็อตอันนี้หลุดด้วยนะเอาหมดเข้าตัวมันนะ งั้น ข้างล่างนะ สวัสดีครับสวัสดี
สาวดูข้างนอก
ใครอ่ะ เรามาออก YouTube ด้วยกันเนี่ย สวัสดีครับผมน้องอีสานหลงกรุง Channel
เอา
นี่พาพี่น้องมา รีโนเวทตู้เก่า มันเป็นไม้ หน้างานจะอยู่ห้องเตยบอกคนว่า สาเอ่อปตทสาขาใหญ่ โอ้รูหัวสกรูเนี่ยมันเป็นสีดำอย่างเงี้ยมันต้องยังไงวะทาสีทับเลยนะ หรือเปล่า
อ้วนอ้วนกับความมันจมลง
ไม่ได้ เขาไม่ได้ใส่ไม้ เออ สร้างกลุ่มเป็นเมืองกองให้พี่น้อง ตอนนี้เฮากับ แผนการของเฮาก็คือถอดหน้าบาน ไปติดทับลามิเนตใหม่ แล้วก็ ภายใน ทาสีให้ใหม่ขึ้น เก็บโป๊รอยหัวน็อตสกรูให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ หัวตู้ปิดไม้ใหม่ ภายในทาสีขาวใหม่ ขั้นตอนวิธีทำหนึ่งถอดหน้าบานออกมาก่อน แล้วก็จะติดลามิเนต ติดลามิเนตทับใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่เพราะว่าหน้าบานมันชำรุดอยู่ หน้าบานมันแตก มุมมันแตกอยู่ตรงนู้นนะมั้ง ก็คือมันไม่สามารถที่จะทำใหม่ได้ทำ ทำ ทำให้มันคืนสภาพเดิมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเละมาก เพราะว่าตู้มันร่วงลงมา คือบานตัวเนี้ยก็คือแน่ๆเราต้อง เสริมตัดใหม่ ตัดชิ้นส่วนที่เข้าพัง แล้วก็ติดลามิเนตด้านหน้าใหม่ ด้านหลังก็ทำเป็นสีใหม่นะครับ ส่วนตัวชั้นเราก็จะเก็บงานใหม่ เป็นสีขาวเหมือนเดิมภายในตัวตู้ก็จะเก็บเป็นสีขาวเหมือนเดิม
เป้เป้เป้
เอ้าว่า
ชื่อบริษัทอะไรนะ
ที เอ็น บี ทำไมอ่ะ
เปล่าค่ะลงรายงานเฉยๆเห็นถ่ายวิดีโออยู่เลยไม่กล้าถาม
อ๋อ อ๋อแล้วกระจกอ่ะอ๋อตัวนี้เป็นแผ่นอะคริลิก เอากล้องแทนมา กล้องเข้ามาถ่ายใกล้ๆ ส่วนใต้ท้องในเดิมทีตู้ใบเนี้ยมันร่วงลงมา มันคงคงจะเป็นแบบว่าในอายุ หลายปีเหมือนกัน เขาร่วงลงมาเขาร่วงลงมาน่าจะเป็นกระจกมั้งแล้วมันก็ตกแตกคืองานของเราก็เป็นหลักๆนะนะ คือตอนเนี้ย พนักงานเนี่ยแขนตู้ขึ้นไปเหมือนเดิมให้แล้วเราก็จะมาซีหัวตู้ใหม่นะครับ แล้วก็จะติดทับลามิเนตเป็นตัวเดียวกันกับหน้าบาน ส่วนภายในแล้วก็ทาเป็นสีขาว พร้อมกับชั้นนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ย จากเดิมทีมันจะเป็นกระจกเราจะใส่เป็นแผ่นอะคริลิกเป็นอะคริลิก ขาวขุ่น สามมิล เวลามันแตกอะไรคืออะคริลิกอะมันจะทนทานกว่ากระจกนะครับ แผนงานของเราก็จะมีประมาณนี้ฝากติดตามตอนงานเสร็จเดี๋ยวอัปเดตอีกครั้งนึงครับสวัสดีครับ